มาเก็บช่วยยายเลยค่ะ
ให้หน่อยสิ
ใครเป็นผู้ใดมาตานี่มาแม่
เก็บช่วยยาย เก็บช่วยยายหน่อย
มาเดี๋ยวนี้เลย
ไป ไปเก็บช่วยยายหน่อย
มาเลยค่ะมา
โอเค
โอเคนั่นแหละเนี่ยแยกอันนี้ไปให้ยายบีเนี่ยอันชิ้นนี้ไปให้ยายบีมาพี่พลอยมา พลอยมาเก็บช่วยหน่อย
อันนี้เอาใส่ตรงนี้นะคะ
ข้าจะกินสตรอเบอรี่อยู่นี่
น้องเค้กอันนี้ใส่ตรงนี้นะคะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาน้องเค้กไม่เอาไม่เอา
แหล่เมื่ออันอีแข้งอัน แต่ผมคือว่าเจ้าของเก็บจะครับ ไปแล้วบ่ ไปแล้วดิ จะไปยัง
เอาเนื้อไปเฮ็ดบักชี
เอ๊ะ
มันเจ็บ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันจะอ้วก จะอ้วก มันจะอ้วกมันจะอ้วกให้พ่อมากินปูเลย พ่อมากินปูเลยพ่อ ปูตัวหนึ่ง พ่อเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวทิชชู่นี่เข้าห้องน้ำ อันนี้แกะแล้วนี่
ซื้อมา
เนี่ยสั่งแล้วสั่งไม่แก๊ปมาส่งมาหัน สร้างแต่ละคนนี่ก็ลืมดีเนาะมันนี่ลืมมันนี่เลย โนโนโน ไปกดอะไรไม่ได้ มา ไม่ดู ชิงกาเบลชิงกาเบลละเบล ชิงกาเบล มีวัวไหม เอา อ๋อขายของหน่อย
เอาน้ำให้พ่อหน่อย
ฟังได้ป่ะดิเอาพ่อสั่งใหม่พ่อสั่งใหม่พ่อสั่งใหม่ พ่อสั่งใหม่สิ
ขอน้ำหน่อย
ฮะ
ขวดใหม่
เอาน้ำให้พ่อหน่อยถือขวดน้ำไปยี่
โอเคชนะไม่พอ ไม่พอน้องพลอยพี่พลอย
พลอยจะเป็นคนเสิร์ฟ
น้ำไม่พอนะ
พลอยเสิร์ฟ จ้าด้วยนะให้พ่อน่ะ จ้าด้วยนะจ้าก่อน หนูอ่ะจ้าก่อน หนูจ้าก่อน
จ้า
จ้า
ผักบุ้งเขาบ่มีเขาแม่
มี ตำไหม
ให้บีตำหุ้งเลย
ตำส้มข้าวเหนียว ส้มงัวมาเลยโอ้ยส้มหมูมาเลย
เออกิน กินแนวที่นี้นี่แหละทุกมันกับบ่อยู่เนาะ
แมน
เอามัน
แม่ว่าอยากเฮ็ดไว้ย่านบ่อยู่กับย่านมันนั่น จับไปดีนะลูกจับไปดี ไปค่ะ เจอกันที่กทมค่ะ โอ้โอ้โอ้เด็กๆเอาไปเก็บเลยไม่ได้หนูมาไหนไหนไหน เดี๋ยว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 ไม้เรียวยายอยู่ไหนแป๊บ หนึ่งแป๊บหนึ่งไปเก็บเลยที่เดิมค่ะ น้องเพชรจ๋า อ๋อหนูจะกินปูกับพ่อวะ ป้ามาห่องแห้งแท้ น้องเพชรน้องเพชรจ๋ามานี่ก่อน
รอส้มตำก่อนได้ไหม
ก็เป็นข่อยที่เก้าเหรอพี่น้อง
จับ
จับปูดำ
ปูแม่ฟ้าปูพี่ลิงกินข้าวหรือยังคะ
แมน โอเคนะคะโอ้ยมาเบิ่งหลายข่อยหลายก็เก้าแท้
อ่ะ
เบิ่งลองลูกกับพ่อ
ไม่ต้องจับเพราะป้อนมัน อร่อยไหมล่ะ
อะไร
อร่อยกินเลย
<laughs> กินดีๆบ่บุ
มือตัวเอง
กินดีบ่บุเอาผู้นึงกินอันนี้เอาเบิ่งเปรี้ยวอ่ะคุณกินบ่ฮู้